ความเสียหายรังนกได้รับความเสียหายถ้ำได้รับความเสียหายแล้วส่งผลให้นกเนี่ยเอ่อละถิ่นที่อยู่ออกไปนะจากบริเวณที่เป็นถ้ำที่ได้รับสัมปทาน ซึ่งสิ่งนี้สร้างความเสียหายให้กับเอ่อประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ เพราะพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่สมบัติชาตินะข่าวที่ออกไปใช่ไหมครับบอกว่าบริษัทสยามเน็ตเนี่ยเป็นคนบอกว่าความเสียหายเป็นพันล้าน แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนะครับ แล้วต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาวินิจฉัยว่าความเสียหายจริง ๆ มันเท่าไหร่นะครับ แล้วคนไหนที่ทำผิดอ่ะเหรอครับครับครับนะแล้วนี่มาจากไหนจากชุมพรเนี่ย
ชุมชนชุมพรหมดเลย
ชุมพรครับ
ชุมพรหมดเลยเหรอทำไมมาไกลอ่ะ
เอ่อเขาเอาเครื่องบินไปรับครับ
เหรอ
ครับ
ไม่แล้วตอนมารังนกทำไมมาไกลยังอ่ะ
ก็เพื่อนเพื่อนก็รับ เพื่อนเพื่อนก็
เพื่อน เพื่อนเขาชวนมา
ชวนมาครับ
เพื่อนเพื่อนชวนมาก็เลยมารักด้วย
มาก็
เหรอ
ครับ เพราะว่า
เหรอแล้วแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนชวนมาให้มาทำแล้วให้เขาให้กี่ตังค์อ่ะ
เขาเขาให้อ่าร้อยละสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ครับผม
เหรอแล้วเพื่อนที่ไหนชวนมาเพื่อนที่ปากพยูนเหรอ
ครับผม
เหรอแล้วแล้วเอาแล้วเราเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ก็ลำพังผมมาจากชุมพรเข้าไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ไม่มีถ้าไม่มีฝั่งนี้ถ้าไม่มีนายพาเข้าผมเข้าไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เหรอ แล้วนายที่พาเข้ามีใครบ้างอ่ะ
อ่าผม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 
มีหน่วยไหนบ้างมีมีแบบพวกผมไหม
ไป ผมไปแถวครับ
ไปแถว แล้วมีมีแบบพวกผมไหม
ผมลูกกระจับ เอ่อมามีมีทั้งหมดแล้วครับ
มีทั้งหมดอ่ะ
มีทั้งหมดที่เขาพูด มีทั้งป่าไม้ มีทั้งตำรวจ มีทั้งอส
อ่ะมีหมด อ่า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 โอเคโอเคโอเคอ่าได้ได้เข้าใจเข้าใจนะ
มีหมดครับ ครับ
ก็เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสอบเราก็ให้การด้วยความเป็นธรรมนะ
ครับ
ผมจะให้ความเป็นธรรมนะผมเป็นผู้ช่วยผบตรนะ
ครับผม
นะก็ไม่เป็นไรหรอกเราเอ่อคือเมื่อทำผิดไปแล้วเนี่ยต้องรับผิดนะแล้วมันจะได้อัตราโทษมันจะได้ลดหย่อนผ่อนเบาลงนะครับนะเอ่อปัญหาก็ต้องมีไว้ให้แก้ถูกไหม
ครับ ครับ ครับครับ ครับผม ครับผม
นะเมื่อเราเดินทางผิดแล้วก็ต้องปรับตัวให้เป็นคนดีนะจะได้กลับมาสู่สังคมได้
ครับผม ครับ
นะเออนะครับนะเอ่อช่วยกันคนไทยเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม ครับ
โอเคนะสื่อมวลชนโอเคนะ
ไอ้นิ้วก่อนจากปากตาไปยืน
ได้ครับมากันได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ส่วนนี้ส่วนนี้ไม่ต้อง
ไอ้นี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยนะส่วนนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องข้อตะกี้ข้อตะกี้
เพราะเพราะได้ภาพนี้แล้ว
โอเค.